เอานะครับ วันนี้ผมจะมาแฉไอ้บวยเช่นเดิม เพราะว่ามีคนเรียกร้องมาว่ามันหื่น เดี๋ยวผมจะมาให้ดูกันนะครับว่า ลักษณะของมันนั้น เวลามาหื่นกับผมมันหื่นยังไง เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูครับ เราก็กันพอดี อ่ะมาดูกันนะครับว่า Facebook ผมนี่จะมีอ่าไอ้ทักษิณามาเม้นให้ผมก็คือว่า มันเอาเว็บของไอ้เรียวเวรถไฟไทยอะฮะที่เป็นเว็บของไอ้ตารางรถไฟเอามาเม้นให้ผม ผมก็อยากรู้ว่ามันกันว่า เดี๋ยวว่าผมไปแต่มันเม้นไม่รู้เม้นมาทำไม สงสัยมันอยากหื่นมันหื่นอาเบะมันอยากตุ๋ยอาบาเบะฮะ มันก็เลยโพสไอ้เนี่ยไอ้เรียวเวมาให้ผมเนี่ย เนี่ยไอ้โค้ดพวกเนี้ย เขาก็อยากอยากจะให้ผมไป เนี่ยเนี่ยพวกเนี้ยคุณเห็นไหมครับเนี่ยหนึ่งสี่เจ็ดรถเร็วนครศรีธรรมราชออกสามโมงถึงห้าโมงศูนย์ผมว่าถ้าดีๆออกจากนครนะครับ ไปถึงกรุงเทพผมว่าก็ราวๆราวๆตีแปดกว่าๆครับกว่าจะถึงกรุงเทพรถไฟไม่ใช่มันตรงเวลานะครับ ผมบอกไว้ก่อน นี่ครับ มาดู Facebook ไอหืนครับว่ามันเป็นยังไงวันนี้ เดี๋ยวผมพาไปดู เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ เวลามันคอมเมนต์กับคนอื่นว่ามันคอมเมนต์ยังไง อันนี้อะไรของมันครับ โคตรคุ้มค่าดูครับรุมมันรุมประชาทัณฑ์คิดดู คนคนนี้ ไล่พวกนี้มันลุมแทนที่ยาโปรโมทช่วยไอ้นี่อะไรเอามันด่าเขาคุ้มค่าโคตรคุ้มค่าดูมันสิครับ คิดดูแล้วกันเนี่ย Facebook คนเนี้ยหื่นสุดๆครับ อย่าไปเชื่อมันครับ อย่าไปเชื่อมัน ผมบอกไว้ในคำเดียวว่ามันหื่น หื่นไม่พอครับ มันอยากเจอหน้าผมอยากให้ผมไป รอก่อนนะไอ้น้อง เดี๋ยวไป เอาละครับก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณมาก